ครูก้อยตื่นเต้นมากแม่อายุ 47 สำหรับครูก้อยคือเป็นเคสที่ Amazing มาก
แต่คุณหมอก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็คุณพ่อเนี่ยสเปิร์มน้อยอยู่ที่ตัว
47 เท่าไหร่นะคะ
200,000ค่ะ
โอ้โหพ่อทำไมถึง drop มากขนาดนี้
จุดเริ่มต้นก็คือว่า แม่มีลูกชายแล้ว2 คน
ค่ะ
มาช่วงปี62ค่ะเราได้เสียลูกชายคนเล็ก
โอ้
คุยกับพ่อว่า เราอยากได้ลูกชายคืน
สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ ครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของผู้มีบุตรยากเพราะตัวครูก้อยเองก็มีปัญหาผู้มีบุตรยากค่ะและให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการการบำรุงไข่การเตรียมผนังมดลูกและการปรับสมดุลฮอร์โมนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์และเป็นการเตรียมความพร้อมให้การตั้งครรภ์นั้นสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดค่ะ รูปแบบในรายการของเราในวันนี้นะคะจะเป็นการ StreamYard นะคะครูก้อยสัมภาษณ์สดคุณแม่เอ็นดูนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ในโปรแกรม StreamYard กับครูก้อยเรียบร้อยแล้วเห็นหน้ากันแบบสดๆนะคะเคสคุณแม่เอ็นดูอายุถึง 47 ปีค่ะบอกเลยว่าทุบสถิติคุณแม่ท้องยากที่อายุมากที่สุดในเพจตั้งแต่เคยสัมภาษณ์มาขนลุกพูดไปแล้วขนลุกไปแล้วก็ตั้งแต่เกิดมาครูก็ยังไม่เคยเจอผู้หญิงอายุ 47 ท้องได้เอาพูดง่ายๆครูก้อยเจอสูงสุดคือ 45 ปีนะคะวันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณแม่เอ็นดูกันคุณแม่ทำ ICSI ครั้งเดียวติดนะคะไข่ตั้งต้นแค่2ใบเองค่ะรอบนี้คัดโครโมโซมตัวอ่อนผ่านด้วยค่ะ Amazing มากสำหรับครูก้อยหวังว่าแม่ๆคงอยากจะติดตามเหมือนกันตอนนี้ครูก้อยอยู่กับแม่เอ็นดูเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะครูก้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ครูก้อยตื่นเต้นมากแม่อายุ 47 ตั้งครรภ์ได้ซึ่งสำหรับครูก้อยคือเป็นเคสที่
ค่ะ
Amazing มาก
แต่คุณหมอก็ว่าอย่างนั้น
47 Amazing สุดๆเอาเป็นว่าตั้งแต่ครูก้อยทำเพจมา 5 ปียังไม่เคยเจออายุ 47 สูงสุดในเพจอะ44 ท้องธรรมชาตินะคะโอ้ยพูดไปขนลุกไปเดี๋ยวให้แม่เอ็นดูแนะนำตัวกับแม่ๆที่ติดตามอยู่ในเพจค่ะตอนนี้ติดตามอยู่ประมาณ 200,000 คนหวังว่าเคสนี้คงจะเป็นเคสที่ขนลุกขนพองกันเลยทีเดียว <laughs> นะคะ 47 ปีแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สู้มากเลยนะคะ <chuckles> ค่ะก็ชื่อคุณแม่เอ็นดูนะคะอยู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ คุณแม่เนี่ย อายุ47ปี มีลูกชายแล้วสอง คนโตอายุ 19 ปีค่ะ
โห คนโต19ปีแล้วนะ คนเล็กล่ะคะคนกลางล่ะคะ
เขาคนละปีกันนะคะหัวปีค่ะ
19 18สุดยอดเลยนะผู้ชายทั้งคู่ แล้วก็คนนี้ก็ผู้ชายอีก
ค่ะ
3หนุ่ม
ก็มี เรื่องราวที่ เราจะต้อง มีตอนนี้
อืม
จุดเริ่มต้นก็คือว่า แม่มีลูกชายแล้ว2คน
ค่ะ
ก็คิดว่าพอแล้วแหละคุณพ่อก็มาช่วงปี62ค่ะเราได้เสียลูกชายคนเล็ก
ค่ะ โอ้
เขาอายุ16ปี พ่อกับแม่ก็ ไม่ยอมรับในการสูญเสีย ก็เลย คุยกับพ่อว่า เราอยากได้ลูกชายคืน ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ ไปหาหมอกัน
โอเคครูก้อยขอแสดงความเสียใจด้วยตรงจุดนี้ครูก้อยไม่ทราบเลยจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า เราก็ได้ลูกชายมาแล้วดีใจมากก็ไปหาคุณหมอเลยค่ะ <chuckles> อายุเยอะแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอดีกว่าว่าจะมีโอกาสไหมเพราะเรา
ค่ะ
ก็คุมกำเนิดมานานนะเนาะแต่ไม่ได้ทำหมันไม่
ก็คือพอแม่อายุ47ครูก้อยขออนุญาตถามนิดนึงประจำเดือนอะไรเรายังมาปกติใช่ไหมเรายังไม่ได้แบบวัยทอง
ติเลย ปกติทุกอย่างเลยค่ะมาตรงกำหนดอะไรปกติเลย
ก็แสดงว่าคือจริงๆโดยสุขภาพพื้นเดิมเป็นคนที่แบบสมบูรณ์แข็งแรงติดลูกง่ายอยู่แล้ว
ฝึก ติดลูกง่าย
ใช่ไหมคะดูจากประวัติของเราที่เรามีลูกมาแล้วเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนมีลูกยากแค่อายุของเราเท่านั้นที่มันอาจจะทำให้เรามีธรรมชาติอาจ
ติดลูกง่าย ใช่
จะยากแล้ว
ใช่ใช่
แต่เมนเรายังมีแสดงว่าไข่เรายังมี
ค่ะ
อืม
ก็ ไปตรวจเบื้องต้นก่อนนะคะ
ค่ะ
ไข่เลย <chuckles> เป็นที่ไข่เลยไข่น้อยฮอร์โมนต่ำส่วนของแฟนก็สเปิร์มน้อยมาก
อืม อืม แต่จริงๆเขาทำเราท้องธรรมชาติได้เขาไม่น่ามีปัญหาแต่โอเคระยะเวลามัน19ปีมาแล้วอะมันก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะแต่คุณหมอใจดีมากนะยอมให้แม่ทำนะ
<chuckles> ปกติถ้าอายุขนาดนี้คุณหมออาจจะแบบ
เขาอาจจะปฏิเสธไปแล้วใช่ไหมคะเขาอาจจะปฏิเสธไปแล้วเพราะปกติแค่45เนี่ยครูก้อยว่ามันหนึ่งคือในการตั้งครรภ์มันอาจจะเป็นครรภ์ที่
<chuckles> ใช่ เสร็จแล้ว
ค่อนข้างคือคุณแม่ที่อายุมากตั้งครรภ์นะคะมันก็จะมีความเสี่ยงต่อการครรภ์เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณหมออาจจะกังวลเรื่องโครโมโซมว่าโอ้โห
กังวล
มันไม่น่าจะคัดโครโมโซมผ่านแล้วนะ เอาพูดกันตรงๆ
<chuckles>
รุ่นนี้นะ แต่คุณแม่ไข่น้อยแต่ไข่น้อยเนี่ยแม่ไม่ต้องตกใจนะแม่เขาอายุ47ไข่น้อยนี่คือไม่ว่านะเพราะว่าจำนวนฟองไข่มันจะลดลงตามอายุคือ35ปีเป็นต้นไปเนี่ยฟองไข่ลดแล้วแหละ47เนี่ยแม่ยังเหลือนี่คือสุดยอดแล้วแหละ
ใช่
เอาไว้ก็คือสุดยอดแล้วไปอัลตราซาวด์ดูไข่ตั้งต้นน่ะแม่ตอนแรกอะที่ทำมีทั้งหมดกี่ใบ
ตอนแรกมี4ใบก่อน
4ใบคน47อ่ะครูก้อยยังโอเคมากสำหรับครูก้อยคือยังโอเคมากแม่รู้ไหม แม่ในเพจบางคนนะอายุ34อ่ะมีไข่แค่2ใบแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าวัยทองก่อนกำหนดไข่4ใบสำหรับครูก้อยก็โอเคมากสำหรับคนอายุ47แต่ฮอร์โมนที่ต่ำอ่ะคือตัวไหนที่บอกว่าฮอร์โมนต่ำ
อืม อืมคุณแม่จำไม่ได้
AMH หรือเปล่า
อยู่ประมาณ 1.02 ที่นั้นเท่านั้นเอง
AMH หรือเปล่าน่าจะ AMH ฮอร์โมน AMH ก็คือฮอร์โมนบอกไข่ตั้งต้น
ค่ะค่ะ
นะคะฮอร์โมนบอกไข่ตั้งต้นแต่จริงๆ
ใช่ใช่
1.02 อ่ะ ไม่น่าจะแค่4ถ้าผู้หญิงที่ไม่ใช่อายุ47นะ มันก็น่าสักประมาณ6ใบ
อืม
ประมาณ6ใบแต่ประกอบกับอายุที่เรามากรังไข่มันก็เริ่มเสื่อมไปแล้วแทนที่ว่ามันจะขึ้นเต็มโดสของมันมันก็อาจจะขึ้นมาแค่ 4-5 ใบ คือครูก็อยากรู้มากว่า FSH อ่ะ Follicle Stimulating Hormone ฮอร์โมนรังไข่อ่ะครูก็อยากรู้ว่ามันเสื่อมไหมเพราะว่าดูจากของแม่ดูจากผิวพรรณหน้าตาคือมันผิวพรรณอะไรยังดี คือไม่เหมือนคน47 เอาตรงๆ
คุณ
สาวกว่านั้นอะ
ก็เข้าไป ดูก็คือมดลูกแบบสะอาดมากเลยนะคะแบบไม่
ยังดีมากใช่ไหม
ก็ไม่อะไรเลยคือแบบสะอาดแล้วก็เบื้องต้นก็หนากำลังดีกำ
อ่ะเราไปดูไข่ตั้งต้นกัน4 4 5 ฟอง
แล้วก็คุณพ่อเนี่ยสเปิร์มน้อยอยู่ที่ตัว
เท่าไหร่นะคะ
200,000ค่ะ
โอ้โหพ่อทำไมถึง drop มากขนาดนี้ คือสเปิร์มมันต้องไม่ต่ำกว่า15ล้านตัวต่อซีซี
ถูกค่ะ
ของพ่อเนี่ยถือว่าเชื้ออ่อนมาก
อ่อนมากค่ะมาก
ถ้ารอธรรมชาติบางทีหมดสิทธิ์นะ200,000เนี่ยแต่ว่าอดีต
แล้วก็
เขาเคยทำเราท้องแสดงว่าเขาอะไม่ได้มีปัญหาจากเนื้อในอาจจะแค่การบำรุงการพักผ่อนนะคะ
ใช่ใช่ อย่าบำรุงทานอาหารแล้วก็ ให้คุณพ่อเนี่ยทานรากปลาไหลด้วยไหลเผือก
โอ้รากปลาไหลเผือกด้วยสุดยอดนะตัวนั้นน่ะพ่อกินได้ใช่ไหมแม่ขมนะ
คุณพ่อเขาเก่ง <chuckles> ทานได้แล้วก็
เขาเก่งนะ
ช่วงว่าปรึกษาคุณหมอเนี่ยคุณหมอบอกเดี๋ยวเราสู้ไปด้วยกันนะ เท่านั้นนะคะคือแบบ สู้เราก็สู้
เราคือไฟสุดท้ายแล้วนะเพราะว่า
เราเชื่อมั่น ใช่ใช่หมอบอกว่าคนตาย
ยังมีไข่อยู่ สุดท้ายแล้วคือบนสุดท้ายจริงๆแล้วคราวนี้พอแม่ไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอโอเคยินดีที่จะรับเคสตอนนั้นคุณแม่ก็เต็มใจที่จะสู้
แล้วก็
100% คุณพ่อด้วยอะไรด้วยแล้วมาเจอครูก้อยได้ยังไงเรามาบำรุงก่อนได้ยังไง
อยู่ๆเปิดเฟซบุ๊กอยู่มันก็เด้งขึ้นมา ก็ไปอ่านเลยค่ะเข้าไปดูทุกคลิปดู มันเหมือน มันมีกำลังใจขึ้นมา แล้วก็อ๋อเราต้องทำแบบนี้เราต้องแบบนี้เหรอ
เราต้องบำรุงไปก่อน
ก็ สั่งของคุณครูก้อยอ่านทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยนะทำทุกอย่าง
ตามคัมภีร์
ใช่ตามคำคัมภีร์เลยค่ะแล้วก็ ช่วงแรกๆอาจจะแบบน้ำมะกรูดกินประจำ แต่พอกินแล้วเนี่ย มันร้อนลงท้องเลยนะคะแบบ
มันวูบเลย กระต
ใช่ๆก็เลย
ุ้นการไหลเวียน
ก็รู้สึกว่าน่าจะได้ผลนะน่าจะได้ผล
อืม
ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งวันที่เราเริ่ม
อืม
ตุ้นไข่
อืมค่ะ
รอบนี้รอบที่1ก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โอเคไปเก็บไข่
ค่ะ
วันไปเก็บ ก็เก็บมาได้4ใบ
ค่ะ
คุณพ่อก็ ขยับมานิดนึงขยับมาจาก 200,000 เป็น 500,000
โอ้โฮตอนนั้นเราบำรุงอยู่เท่าไรคะหรือว่าเราก็ยังไม่ค่อยได้เต็มที่
คุณพ่อก็ทานอย่างเงี้ยทานอาหารบำรุงแบบอัดเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ทานตัวนี้ด้วยแล้วก็
อืม กี่เดือนนะคะแม่กี่เดือนที่เราจะไป ICSI รอบแรกอะตอนนั้นที่เราบำรุงกี่เดือน
1 เดือน
อ๋อตอนนั้นยังแค่ 1 เดือนอยู่แล้วก็ไปทำรอบแรกก่อนอืม
1 เดือน ไปทำรอบแรกก็ได้มา4ฟอง
อืม ค่ะ
คุณหมอก็แจ้งว่าไข่อ่อน2ฟอง
อืมเสียดายเนาะยังเป็นไข่อ่อนเสีย2แล้วนะอืม
ผสมอะไรเรียบร้อยคุณหมอก็แจ้ง
ค่ะ ถึง blast ไหมคะ
ถึงวันที่3เองค่ะ
ถึงได้แค่ day 3รอบแรกได้แค่ day 3ตอนนั้นบำรุงได้เดือนหนึ่งก็ ICSI เลย day 3
ใช่ค่ะ
แม่ไม่ได้ใส่ใช่ไหมเราไม่คาดหวังอยู่แล้วนะ day 3ไม่ได้ใส่เนาะ
ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่เพราะว่าโอกาสลุ้นน้อย
ก็คือเราก็ยังบำรุงต่อเนื่องมาอีกอัดอีก
อืม แต่อันนี้ต้อง
บำรุงมาอีก
100%แล้วก็ต้องขอ3เดือนน่ะ
แต่นี่ว่าเวลาเราอ่ะมันจำกัด
มันจำกัดมันต้องอัด
เรา รอบคุณหมอเลยนะคะ
อืม
คุณพักเดือนครึ่งเนาะ
ค่ะ
ต้อง พักมีรอบเดือนมีอะไรโอเคเดือนครึ่งสอง
ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็ช่วงนั้นก็อาศัยว่า ทุกวันเป็นเวลา
อัดแน่นเลยเป๊ะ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 
ตื่นนอนดื่มน้ำมะกรูดก่อน
โอเคมะกรูดช็อต 100% 1ช็อต
ใช่
กรึบเข้าไป
มีค่ะตอนนั้นยังเป็นขวดใหญ่อยู่
อ๋อแม่กินขวดใหญ่แล้วแบ่งครึ่งเอาตอนนั้น โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคสักพักหนึ่งก็ไปชงโปรตีนใส่งาดำ
อื ม
พวกเนี้ยใส่นมแพะ
Good Grain อืม
<chuckles> ใช่ค่ะแล้วก็ กินไข่ต้มกินผัก
อืม ค่ะ
ช่วงระหว่างวันก็ชง
ค่ะ
กิน มี2ตัวเนาะ
เพียวเรสเพียวกรีนใช่ไหมคะ
แล้วก็
ผงผัก
ชงกินไปเรื่อยๆ
ชงผงผักอืม
ใช่ ก็ทานไปเรื่อยๆแล้วก็มี เมล็ดฟักทองเม็ดอัลมอนด์
โอ้ 1กำมืออืม
<laughs> คือไปไหนนะคุณ
กินแทนขนมกินเล่นเราไม่เอาเรากินเมล็ดธัญพืชเมล็ดถั่วเมล็ดฟักทอง
มีกระเป๋า1ใบ พกของพวกนี้ค่ะไปไหนก็
พอเปิดไปดูเนี่ยเป็นเมล็ดต่างๆคนนึกว่าเลี้ยงนกเพราะว่าอาหารเราจะเป็นพวกเมล็ดธัญพืชใช่ไหม
ดีมาก ที่แบบว่าอุ๊ยอันนี้บำรุงไข่นะอันนี้บำรุงมดลูกเลยส่วนมากเราจะเน้นไข่ก่อน
ค่ะเราเอาไข่เราให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเตรียมผนัง
เพราะว่า ก็ทานพวกนี้ค่ะจนถึงรอบเย็น
อืม
ก็ทำอย่างเงี้ยค่ะก็ทำอย่างเงี้ยแล้วก็รอบชงโปรตีนรอบเย็นอีกรอบนึง
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ก่อนนอนก็ดื่มน้ำมะกรูดขวดที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งขวดถ้าเป็นปัจจุบันมันจะเป็นช็อตครูก็ทำมาให้เป็นแยกเลยแบบเช้าช็อตเย็นช็อตจะสะดวก
ช่วงที่เรามีรอบเดือนก็
ค่ะ
ดื่มน้ำ
ชาดอกคำฝอยอืม
ค่ะแล้วก็ จะมี
Castor oil pack
ใช่ใช่อันนี้ด้วย
หมดประจำเดือนสนิทเราจะ castor oil pack เพื่อเป็นการบำบัดเตรียมความพร้อมให้กับมดลูกคือเราเตรียมไปเนิ่นๆตั้งแต่แรกไปเลยแม่ก็ทำครบทุก step
ก็ครบจนถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มครั้งที่สอง
ก็คือรอเมนมา
อ่ะ ใช่คุณพ่อเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคุณพ่อเขาได้เป็น 1 ล้าน
คุณพ่อเดือนเดียวได้500,000แล้วเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะและที่สำคัญเนี่ยเขา ICSI เขาเลือกตัวหล่อๆแม่มีไข่4ใบเลือกสเปิร์มพ่อแค่4ตัวเองขอแค่พลังงานมันมา
คุณแม่ก็ ฉีดยากระตุ้นไปบำรุงไป โอเคครบ ก็วันที่จะไปเก็บไข่ก็ ตรวจของคุณพ่ออะไรนั่นน่ะก็คือเขาเพิ่มเป็น1 ล้าน
โอ
1 ล้านตัว้
พ่อจ๋าตอนนั้นบำรุงประมาณเกือบ2
คุณพ่อ
เดือนครึ่งถูกไหมถ้ารวมทั้งหมด
ใช่ คุณพ่อก็ มากเลยนะ
โอ้ยตายแล้วพ่อได้มาล้านหนึ่งแล้วนะ เหลือเฟือมากแม่ได้ไข่มาเท่าไหร่นะรอบนี้เท่าไหร่นะ
<chuckles> เท่าเดิมเท่าเดิม
ได้ 4
เท่าเดิมคือคุณหมอบอกดูเท่านี้แหละคุณ
โอเคโอเค หมอว่าไม่มากไปกว่านี้หรอกแต่ขออย่าให้มันน้อยไปกว่านี้
ไข่ไม่มีการ
<laughs> เพราะว่าถ้ายิ่งเราปล่อยนานไปนานไปอ่ะมีโอกาสลดลงแน่นอนตามอายุ
ใช่ใช่ สุดท้ายก็เก็บได้อีก4ใบเหมือนเดิมแต่คราวนี้ได้ทั้ง4ใบก่อน
สุกหมดเลยรอบนี้
รอบนี้ดีขึ้น
ก็คือมีการพัฒนาคือดูไทม์ไลน์แล้วมีการพัฒนามีการดีขึ้นทุก
อ่า ใช่
step เลย
ใช่ใช่ อ่าค่ะก็
ปฏิสนธิกี่ตัวแม่4ใบของเราติดปฏิสนธิติดทั้ง4ไหม
เขาอยู่ได้ถึงวันที่4เท่านั้นเองค่ะ
แต่ว่าติดหมดปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนนะ4ตัว แล้วก็ได้มาเป็น day 4กำลังจะถึง day 5แต่ไม่ขยายตัวต่อ
ใช่ค่ะใช่
ก็แสดงว่าแม่ไม่
อันนี้รอบที่
ได้ตรวจโครโมโซมรอบนั้น
ยัง
เพราะมันไม่ถึง blast
คุณแม่ คุณแม่เริ่มตรวจโครโมโซมรอบ3
รอบ3เพราะว่ามันได้ blast รอบที่ผ่านมามันไม่ได้ blast
ค่ะ
คราวนี้การ ICSI รอบ 2ของเราโอเคเราไปไม่ถึงฝั่งแต่มันมีการพัฒนาขึ้นตอนนั้นในใจเราคิดอะไร
อ่า
เราท้อหรือยังหรือเราคิดว่าอุ้ยมันดีขึ้นแล้วนะมันต้องมีสักวันนะ
คิดว่า เออคือด้วยที่ หวังไว้เยอะเนาะ
ค่ะ
คุณแม่ทุกหวังมันก็มีเสียน้ำตาตลอด ครั้งที่คุณหมอโทรมาหรือลุ้นแต่ละวันละวัน
ค่ะ
มาสุดท้ายไม่ได้ก็เสียน้ำตาแต่แฟน
อืม
ไม่เป็นไรเอาใหม่
อืม
ไม่เอาใหม่สู้ ก็ได้กำลังใจทั้งสองคนเนี่ยนะคะก็อ่ะไม่เป็นไรครั้งนี้ไม่ได้ครั้งหน้าก็ต้องได้อะไรที่กินแล้วดีอะไรที่ก็เนี่ยหา
อืม
search หากินทำนู่นทำนี่แต่ว่าตัวเนี้ยเราจะไม่ทิ้งเราก็ทำเพราะว่ามันดีขึ้นแล้วนี่
อืม อืม อืมมันพัฒนาขึ้นแล้วแต่จะต้องบอกแม่ๆว่าการที่ตัวอ่อนเนี่ยนะมันไปไม่ถึง
เราก็บอก ใช่ใช่
blast เนี่ยส่วนใหญ่เลยคือโครโมโซมของมันอะผิดปกติมาตั้งแต่ไข่แล้วการที่ไข่เรามันคัดไม่ผ่านหรือมันไม่ได้ตัวอ่อนที่โครโมโซมปกติ คือมันเป็นสถิติที่มันมาจากอายุ ตั้งแต่แรกแต่เราจะทำยังไงล่ะในเมื่อเรามีไข่อยู่เราจะสู้จนกระทั่งเรายังมีไข่ นั่นคือสุดสุดๆในชีวิตเราคราวนี้คุณพ่อให้กำลังใจรอบ3เป็นยังไงแม่
รอบ 3 ก็
ได้กี่ใบ
ทีนี้ก็ปกตินะคะก็ถึงรอบ 3คุณพ่อของเขาขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ของพ่อคือจริงๆสเปิร์มผู้ชายอะอายุไม่ค่อยเกี่ยว มันอยู่ที่พฤติกรรมอะการบำรุงการดูแลการพักผ่อนเนี่ยนะเขาขึ้นไปเท่าไหร่คะแม่รอบ3
ค่ะ สุดท้ายก็ขึ้นถึง10 ล้านตัว
โอ้ยพ่อ10 ล้าน จากคนเท่าไหร่นะ
ใช่ ต่อ200,000
ตอนแรกมา 200,000
สอง ตรวจเบื้องต้น
เป็น 200,000แล้วก็มาเป็น500,000แล้วก็มาเป็น
1 ล้าน
1 ล้าน พ่อจ๋าตอนนั้นพ่อครบ3 เดือนแล้วนะ
ใช่คุณพ่อกินขม ขมขมคุณพ่อบอกเอาขม
ยิ่งขมยิ่งดีพ่อบอกอย่างนั้นพ่อไม่กลัวคราวนี้คุณแม่รอบนั้นได้กี่ฟองอะที่เราไปอัลตราซาวด์ตั้งต้นอะ
ก็ เท่าเดิมเลยค่ะไม่ไปไหนเลยอยู่ที่สี่
อ๋อก็คือ 4ก็ยังดีนะครูก้อยเข้าใจว่ามันจะลดลงซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันหน่วงเวลามา
ก็อยู่ที่สี่แต่ทีนี้ด้วยเนื่องด้วยที่บอกว่าเราเก็บไข่ถี่อะทุกรอบ
มันก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตหรือว่าจะคัดล็อตมามันก็ไม่มีช่วงเวลา
ค่ะ
แต่คนอายุมากไม่ควรทิ้งนานมันก็ต้องชนรอบแบบแม่นี่แหละเพราะว่าโอกาสที่จะหายไปอ่ะมีได้ทุกเมื่ออ่ะพูดตรง
รอบ 3นะคะทีนี้ไปถึงรอบ
ค่ะ รอบ3แล้ว
ก็ รอบ 3แล้วก็ทีนี้ได้ ถึง day 5
โอ้เดี๋ยวนะ4อ่ะได้ปฏิสนธิกี่ใบไข่สุกกี่ใบก่อน
เลยไปสี่ใบเลย
โอ้จริงเหรอรอบนี้ก็อุ้ยสุดยอดเลยก็ไข่สุก4อีกแล้ว
ค่ะแล้วก็ได้ถึง day 5ส่งตรวจโครโมโซม
Day 5ได้2ตัว
day 5ได้สี่ตัวเลยได้สี่
อุ้ยตายแล้วแม่ <laughs> ตกใจ ตกใจตกใจแม่บอกว่าแม่ได้บลัด4ตัวอายุ47ถ้าเป็นครูก้อยครูก้อยบอกว่าไม่น่าจะถึงไม่น่าจะคัดผ่านเลยสักตัวเอาจริงถ้าทางการแพทย์นะมันควรจะผิดปกติหมดตามสถิติแต่โอเคสถิติคือผู้หญิงส่วนใหญ่แม่เป็นผู้หญิงส่วนน้อย
ตัวเลย
<laughs> แม่เป็นผู้หญิงส่วนน้อยที่แบบแข็งแรงสุดๆปรากฏส่งคัดทั้ง4ตัว
ค่ะก็ผลก็คือไม่ผ่านเลย
อ๋อรอบนั้นยังไม่ผ่านอีกเหรอ
ผ่านไม่ผ่านเลย
อ๋อก็เป็นไปตามที่ครูก้อยคิด
จนถึงรอบที่ห้า
กระตุ้นใหม่อีก
เป็นอย่างนี้
กระตุ้นใหม่อีก
กระตุ้น
ก็คือเดือนชนเดือนเมนมากระตุ้นเมนมากระตุ้น
กระตุ้น ใช่ติดเลยติดติดกันเลยไม่ได้หยุดแต่หยุดเฉพาะช่วง
รอบ 5 เป็นยังไงคะเริ่มมาจากกี่ใบอีก
ครั้งที่ห้าก็ยังได้เท่าเดิม ตรงตัวโครโมโซมก็เหมือนเดิม
แต่ก็ยังได้ตัวส่งตรวจรอบนี้ก็ตั้งแต่รอบนั้นมามีตัวให้ส่งตรวจตลอดเลย
ไม่ผ่าน ส่งทุกรอบตั้งแต่
โอเคโอเค
รอบนี้ก็คือคุณแม่ไม่ไหวแล้วรอบที่ห้าคุณแม่ไม่ไหวแล้ว
เพราะ คือจริงๆตามระบมไปหมดแล้วเพราะฉีดแม่ไม่เคยเว้นเลยไง
ระบมไปหมด
พุง
ไม่เว้นเลย
เขียวช้ำหมดแล้ว
อืม
แล้วตอนนั้นครูก็ถามนิดนึงคุณหมอบอกไหมว่าโอเคโอกาสที่จะคัดโครโมโซมผ่านมันน้อยมากตอนนั้นนะคุณหมอแจ้งไหมคะ
ท้องปอ คุณหมอบอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณหมอบอกว่าผู้หญิงเนี่ยไข่เนี่ยมันอาจจะแบบสมบูรณ์รอบไหนก็ได้
อืม
มันอาจจะสักรอบนึงมันก็จะอาจจะสมบูรณ์ขึ้นคุณหมอก็ยังให้กำลังใจเรา
อืม อืม คือหมายความว่าถ้าเราเพิ่มโอกาสในการทำไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีสักล็อตหนึ่งอะที่จะต้องเจอตัวปกติ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าเราหยุดเราท้อมันก็คือศูนย์โอกาสก็ไม่มี โอเคแม่ก็ยังโอเคได้กำลังใจจากคุณหมอจัดไปอีก
แล้วก็ แฟนก็คือรอบที่5จากเสร็จรอบที่5แล้วเนี่ยแม่บอกแม่ไม่ไหวแต่แฟนบอกว่า
ค่ะ
ขออีกรอบนึง อีกรอบนึงถ้ารอบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวหยุดไปอีก1ปีเพื่อไปบำรุงใหม่
อืม อืม โอ้โฮ1 ปี 48นี่อื้อฮืออาจจะหนักกว่าเดิมนะโอเค
<chuckles> แฟนว่า <chuckles>
ขออีก1นะสามีบอกขออีก1เท่านั้นเพราะสามีตอนนี้เชื้อกำลังแบบพุ่งปรี๊ดเลย โอเค
คิดเลยแล้วก็
รอบนี้ขอ
อ้าวก็แล้วก็เริ่ม ฉีดยาอะไรถึงกำหนดก็ไปเก็บไข่
ค่ะ
ได้เดิมค่ะ4ใบไข่ไม่สมบูรณ์เบื้องต้นต่อไป
อืม อืม
สงสัยเราจะเก็บถี่ไปเนาะ
อืมอืม
เลยไม่สมบูรณ์ ก็2ใบอะไรเงี้ยค่ะก็ผสมได้2ใบ
อืมแต่ก็ยังติด
โอเค
100% อยู่นะอัตราการปฏิสนธิได้2ใบก็ปฏิสนธิติดทั้ง2ตัวอืม
โทรมาวันที่2เอาวันนี้เขาแตกเซลล์ดีนะ
อืมเป็น2-4 เซลล์อืม
ทั้งสอง วันที่3เขาบอก
ยังอยู
วันนี้เขาก็แตก่เซลล์
อา 6-8เซลล์ยังอยู่รอ
นะ
Blastocyst Day 5
วันที่4คุณหมอบอกเขายังแตกตัวดีนะโอเควันที่5คุณหมอบอกคุณหมอได้แล้ว
อืม
ถึงบ้านแล้ว
Blast ทั้งคู่โอ๊ยถึงแม้ว่ามี2แต่ก็เข้า Blast ทั้งคู่อีกแล้วคือแม่
ลอง
ได้ Blast ตลอดนะพูดถึงคนอายุ47ได้ Blast ตลอดนี่เยี่ยมมากเลยนะรอบนี้ก็ส่งคัด2ตัว
2ตัวค่ะแบบ
จริงๆเราคาดหวังไหมโอ้โฮครั้งก่อนเราส่งตั้ง4ตัวเลยไม่ผ่านสักตัวหนึ่งเลยรอบนี้
เออ
เราส่ง2ตัวหรือว่าเราหวังทุกครั้ง
หวังทุกครั้งค่ะไม่มีท้อเลยนะหวังทุกครั้งแต่ว่าพอถ้าผิดหวังปุ๊บก็เนี่ยค่ะก็จะมีน้ำตาร่วงบ้างอะไรก็ยังดียังได้นะก็คิดอย่างเงี้ยยังได้นะยังได้ส่งตรวจ
อืม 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 ใช่
คุณหมอโทรมา บอกว่า ผ่านโครโมโซม1
โอ๊ย ผ่าน คัดผ่านนะคะแล้วก็ที่แม่แบบบอกว่าแม่ดีใจมากคือเป็นลูกชายด้วย
อีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะคุณแม่
โอ้โฮตัวหนึ่งก็สุดสุดมากคน47คัดโครโมโซมผ่านมันก็สุดมาก
ส่ วนตัวที่แข็งแรงเนี่ยได้ลูกชาย
โอ๊ย
คือ
ซึ่งแม่บอกว่ามัน
<chuckles> เราได้ลูกชายคืนแล้วอะไรเงี้ยดีใจมากๆแบบ ทั้งพ่อกับแม่แบบร้องไห้แบบ สุดๆเลย เราได้ลูกชายคืนแล้วคิดอย่างเงี้ย พอคุณหมอบอกแบบนี้ทำยังไงดีล่ะ เราจะได้แข็งแรงอ่ะจะทำยังไงให้เราแข็งแรง ให้เขาอยู่กับเราให้ได้
อืม
ก็ ไปหาคุณหมอเลย
ค่ะ
คุณหมอคะหนูฝากลูกไว้ก่อน
อืม
ขอกลับมา
ฟรีซไว้ก่อนขอมาเตรียมผนังมดลูกบ้านหลังแรกของลูกให้พร้อม
บำรุง ให้พร้อมให้ชัวร์แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะกลับ
เพราะฉันได้มาหนึ่งอะกว่าจะได้อะ มันยากเย็นมากเพราะฉะนั้นอย่าพลาดที่ผนังมดลูกเด็ดขาดไม่ต้องรีบ
ใช่ค่ะ ค่ะไม่รีบเลยแฟนบอกว่าไม่รีบนะกลับไปดูแลตัวเอง
ไม่รีบ อืม
บำรุง ดูแลตัวเองให้แข็งแรงที่สุด
ค่ะ
คือครั้งสุดท้ายแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ กลับมาก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ ครูก้อยทำแบบเดิมเลย
เตรียมผนังมดลูกตอนนี้เป็นเซตเตรียมผนังมดลูกแล้ว
น้ำมะกรูด โปรตีนพวกนี้ไม่ขาด
อืม ไม่ขาดเลย
ที่เลยแล้วก็งดหวานทุกชนิดเลยนะคะ
อืมอืมอืม
ใจอยากกินแต่ว่าไม่เป็นไรเราเพื่อ
ทำเพื่อลูก ใช่
ลูก นอนเร็วไม่เครียด
อืมไม่เกิน4 ทุ่มอืม
เป็นเวลา3 เดือน
3 เดือนที่เราเตรียมผนังอยู่ตอนนั้นก็
ตอนนั้นก็ไปหาหมอก่อน คุณหมอช่วยสักดูหน่อยได้ไหมคะว่า
ว่าสวยหรือยัง
<chuckles> เป็นยังไงบ้างพร้อมหรือยัง
อืม
เดี๋ยวคิดว่าตัวเองน่าจะพร้อม
ค่ะ
คุณหมอบอกดีมากเลยครับ
โอ๊ ย อืม
ก็โอเคเข้ากระบวนการ ของการ
ย้ายตัวอ่อน
ให้ยาอะไรพวกนี้
ค่ะสอดยาก็คือเตรียมผนังมดลูกเพื่อที่จะย้ายตัวอ่อนรอบนั้น
วันที่6 มีนาค่ะวันที่คุณหมอบอกว่าพร้อมแล้วก็ไปหาคุณหมอแต่ก็วางแผนไว้ว่าเราไม่อยากเดินทางไกล
อื มๆๆหลังใส่ตัวอ่อนเพื่อที่จะ
เพื่อ เดี๋ยวเขา
save ไว้มากที่สุดอืม
ใช่คุณแม่ก็เลยไปเช่าโรงแรมใกล้ๆ
อืม แม่ทำถูกทุกอย่างแล้ว คือแม่ต้อง
15 วัน
save ทุกเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วแม่ห้ามพลาดกับอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนั้นกว่าแม่จะ
ใช่ค่ะ
fight ไข่ให้ได้คัดโครโมโซมมายากที่สุดแหละ
คุณพ่อถอยวีลแชร์ให้เลยค่ะ
อืม ถูกต้องที่สุดเลยคุณพ่อคือต้อง
<chuckles>
save สุดๆบางคนบอกว่าเวอร์แต่ครูสำหรับครูก้อยนะมากไปดีกว่าน้อยไป
ไม่เลยคิดว่าต้อง save ทุกอย่าง
ทุกเปอร์เซ็นต์ใช่ทุกเปอร์เซ็นต์มีความหมายสำหรับเราเราไม่ใช่คน27นะ เราไม่ใช่คน37นะเรา47นะแล้วเราอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ตัวอ่อนคัดผ่านอีกแล้วอะ
นั่งวีลแชร์ตลอดอยู่โรงแรมนอนบนเตียงอย่างเดียวเลยค่ะ นอนบนเตียงเข้าห้องน้ำเฉพาะที่เท่าที่จำเป็นเท่านั้น
อืม อืม
จนคุณหมอนัด10 วันแต่คุณแม่น่ะมีลางสังหรณ์แล้วเพราะเคยท้องมาก่อนแล้วเริ่ม
อืม
อึดอัดท้อง
อืม
หายใจถี่ขึ้น
อืมเริ่มเหนื่อยขึ้นมีความเหนื่อยอืม
ใช่ แล้วก็คิดแล้วแหละว่า เขาน่าจะอยู่แล้วนะ
สัญญาณมาแล้ว
พอ 10ไปตรวจ
ไป test ใช่ไหมคะ
คุณหมอ ใช่ๆคุณหมอบอกฮอร์โมนขึ้นสูงแล้วนะคุณแม่
โอ้โฮ
ติดติดแน่ๆติดแล้ว
โอ๊ย HCG เท่าไรแม่ตอนนั้นที่เราเจาะหลังใส่ตัวอ่อนแค่10 วันอะ
อืม จะอยู่ประมาณ
เกิน200ไหม
น่าจะประมาณนั้นอะค่ะคุณ
ประมาณ 200เนี่ย สบายใจมากเลยแหละ200นี่คือสูงมากแล้วนะสำหรับคนใส่ตัวอ่อนแค่10วัน
ก็กลับมาโรงแรมเหมือนเดิม ก็ยังนอนเหมือนเดิม <chuckles> ก็ยังนอนเหมือนเดิมนอนจนมั่นใจ
อืม
15 วันก็โอเค ก็กลับไปบ้านกลับบ้านก็ บันไดไม่ขึ้นนะนอนชั้นล่างบันไดไม่ขึ้น
อืม
อยู่ในบ้านก็ยังนั่งรถเข็นนะคะ
อืม ก็คือพยายามเดินให้น้อยที่สุดเพราะว่าการ
<chuckles>
ลดการหน่วงอะพูดถึงการหน่วงการขัดขวางการฝังตัวแม่ก็ save ตัวเองอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งผ่าน3เดือน
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้คุณแม่ก็ยังไม่ค่อยได้เดินคุณพ่อให้นั่งวีลแชร์ ไปไหนก็นั่งวีลแชร์
ตอนนี้กี่ week นะคะแม่ตอนนี้ที่อยู่ในท้อง
วันที่ 11นี่จะครบ4 เดือนแล้วค่ะ
โอ้ย4เดือนเป็นตัวมีแขนมีขาทุกอย่างเป็นทารกแล้วเป็นทารกแล้ว
แล้วก็ส่งตรวจโครโมโซมอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อความชัวร์นะคะเขาเรียกว่า NIFTY Test เจาะเลือดตรวจอีกรอบนึงว่ามีความปกติของโครโมโซมทุกคู่ไหมไม่เป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่าซึ่งจริงๆผู้หญิงที่ทำการคัดโครโมโซมตัวอ่อนแล้วมันก็เป็นการพิสูจแล้วแหละว่าตัวอ่อนปกติแต่ว่าเพื่อความสบายใจและความชัวร์เขาเรียกว่าเป็น double check
ใช่ค่ะก็
ทุกอย่างปกติ
ปกติเลยค่ะแล้วคุณหมอก็ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ ที่สำคัญเลยคุณแม่ไม่แพ้เลย
อุ้ยดีมากดีมากค่ะมีความสุขหน้าตาแม่มีความสุขมาก
มีอาการ คุ้มที่เราสู้อะค่ะคุ้มที่เรา
ใช่ค่ะ แม่เตรียมตัวมาอย่างดีทุกอย่างแม่ทำเพื่อลูกเขาคลอดออกมาเขาเกิดมาเขากลับมาดู เทปนี้คลิปนี้เขาจะรู้เลยว่าเขาต้องรักแม่เขามาก
<chuckles> ค่ะใช่
แม่ไม่ได้บำรุงตอนที่แม่ท้องนะแม่บำรุงตั้งแต่เขาเป็นไข่
ใช่ใช่
แม่เตรียมมดลูกเตรียมบ้านหลังแรกของเขาไม่ใช่เตรียมแค่บ้านที่เขาอยู่อาศัย โอเควันนี้ครูก้อยแบบตื้นตันใจมากนะแม่ที่ได้สัมภาษณ์คุณแม่เอ็นดู แล้วก็ครูก้อยขออนุญาตส่งน้ำหัวปลีนะคะ1ลังนะให้คุณแม่ไปบำรุงครรภ์บำรุงน้ำนมเริ่มทานได้เลยค่ะไตรมาส2ก็วันละขวดวันละขวดได้เลยนะเตรียมน้ำนมไว้ให้เบบีลูกชายนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆที่แม่ร่วมแบ่งปัน
ค่ะ ขอให้คุณแม่ทุกคนมี ความหวังนะคะแล้วก็สู้ไปด้วยกันแล้วก็หาวิธีบำรุงตัวเองวันหนึ่ง ก็จะได้เป็นแม่
สักวันฉันจะเป็นแม่จริงๆ
โชคดีมากเลยวันที่ ได้มาเจอเพจครูก้อยแล้วก็ยอมเปิดใจที่จะไปย้อนดูแล้วก็อ่านข้อความต่างๆแล้วก็คิดตาม ว่ามันจริงไหมมันเป็นไปได้ไหมแล้วก็ลองเปิดใจสั่ง มาทานดูแล้วก็ทำตาม แต่ผลมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าเราไม่ท้อเท่านั้นเอง
ทุกอย่างครูก้อยบอกแม่ๆว่า step ทุกอย่างที่ครูก้อยรวบรวมมาให้อ้างอิงจากงานวิจัยและมีแม่ๆเนี่ยประสบความสำเร็จจำนวนมากแต่ตราบใดที่ครูก้อยบอกแม่ว่าทำแบบนี้นะ1 2 3 4แต่ถ้าแม่ไม่ทำ หรือเราท้อหรือเราไม่มีวินัย ผลมันก็จะไม่ได้ มันได้เพราะตัวเราเองอะ มันได้เพราะว่าแม่เอ็นดูมีความมุ่งมั่นตั้งใจอะขอบคุณมากค่ะวันนี้ที่ร่วมมาแบ่งปันข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่ เออ
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆอีกเป็นแสนคนล้านคนตอนที่ลูกชายของแม่เติบโตแล้ว คลิปนี้ก็ยังเป็นประโยชน์อยู่
ค่ะ
ขอบคุณแม่เอ็นดูมากๆค่ะ
<chuckles>
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ดูแลสุขภาพนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะ ที่เป็นเคสที่ครูก้อยรู้สึกตื้นตันใจมาก ทุกวินาทีที่สัมภาษณ์คุณแม่เอ็นดูนะคะ เธอมีความมุ่งมั่นที่จะได้ลูกกลับมา แล้วคุณแม่ก็ประสบความสำเร็จนะทำ ICSI ถึง 5 ครั้งนะคะ คัดโครโมโซมรอบนี้ผ่าน โอกาสประสบความสำเร็จก็จะสูงขึ้น ครูก้อยขอแสดงความยินดีกับคุณแม่และก็ครอบครัวนะคะ หวังว่ารายการสักวันฉันจะเป็นแม่คลิปนี้เนี่ยนะคะ คงจะมีประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับแม่ๆท่านอื่นนะคะ ที่อายุเลข 4 มุ่งมั่นตั้งใจบำรุงตามคัมภีร์อย่างถูกต้องถูกวิธีและต่อเนื่อง แล้วเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ ตราบใดที่เรายังมีไข่ต้องไฟต้องสู้ต่อไปตราบที่ไข่เรายังมี แล้วอย่าลืมติดตามรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้ใหม่สัปดาห์หน้าเรามีเคสที่น่าสนใจแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ